อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งและกดทั้งหมดเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของเรานะครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมา
ทำอะไรยังไม่รู้เลย
เรียนเรื่องสอบเกมเรื่องฤดูกาล
เรื่องฤดู uh, What's the weather? Weather ก็คือสภาพอากาศ เดี๋ยวแม่จะสอนก่อนนะคะว่า วันนี้ยกตัวอย่างว่ามีอะไรบ้าง
อันนี้เราก็มีอุปกรณ์
ภาพแรก เดี๋ยวแม่จะขึ้นจอให้ดู
ขึ้นไว้ตรงนี้ตรงนี้
ขอบขอบๆเองนะอ่ะภาพแรกคือ stormy
Stormy
stormy ก็คือพายุฝนฟ้าคะนอง มีทั้งก้อนเมฆ มีทั้งสายฟ้า มีทั้งฝน
แบบตอนนี้แหละ
เรียกว่า stormy
ใช่แบบตอนนี้เลย
ต่อไป rainy
Rainy ฝนตกเฉยๆ
rainy ก็คือ ฝนตกเฉยๆ มีก้อนเมฆแล้วก็ฝนตก
เฉยๆ
ต่อไปก็คือ
Sunny
sunny sunny ก็คือ
แสงแดด
พระอาทิตย์ร้อนแรงแสงแดดนั่นเอ้ง
โอ ตายเลย
<laughs> ต่อไป snowy
Snowy
ก็คือมีหิมะตก
หิมะ ตกที่ญี่ปุ่นไหมอะ
หิมะตก ที่มีหลายที่แต่ไม่ใช่ประเทศไทย ต่อไป
Windy
windy
Windy ลมแรงเนี่ยตรงเนี้ย
windy ก็คือนี่ไง ลมแรงอย่างนี้เลย อ่า ลมแรงนะ
นี่ นี่จับ background ก่อน
ต่อไป cloudy ก็คือมีก้อนเมฆเยอะๆ
Cloudy Cloudy
มีก้อนเมฆหลายๆ ก้อนก็ได้นะ
ใช่
อ่า ต่อไป lightning
Lightning สว่างมาก
ก็คือ สายฟ้าฟาด ฟ้าผ่า lightning ใช่ไหม อ่า รู้จักนะ
Lightning Lightning in the thunder
ต่อไปสุดท้ายอันนี้ที่จะสอนก็คือ
Rainbow
rainbow รู้จักกันใช่ไหม rainbow คืออะไร
สายรุ้งอันนี้ตรงนี้ใช่ไหมครับ
สายรุ้ง
เออแล้วอันเนี้ย
lightning ลูก ก่อนหน้านี้คือ lightning ก็คือมีทั้งสายฟ้าฟาด
แม่แล้วอันเนี้ย
<laughs> ก่อนหน้าคือ cloudy ลูก อ่าน้องมุกจำได้หรือยังคะ อันนี้แม่วางไว้ตรงนี้ไว้ให้เด็กดูเฉยๆ แต่ คำถามที่จะถามก็คือ เดี๋ยวแม่ต้องพับทีละหน่อยนึง เดี๋ยวแม่ค่อยให้คุณผู้ชมดูทีละข้อนะ ข้อหนึ่งอ่าเตรียมตัว What What the weather? What is the weather? ข้อหนึ่ง มีก้อนเมฆมากๆ คืออะไรเอ่ย
สามารถดูใน
นับหนึ่งสองสามแล้วโชว์นะ ข้อที่หนึ่ง is a is อะไรเอ่ย is พี่เมฆตอบ
Cloudy
cloudy มุกก็ cloudy เหรอ
Cloudy Cloudy
อ้าวถูก
นี่วาดก่อนเลย
ถูกทั้งคู่เลย เย
นี่อุตส่าห์วาด้มาให้เรานะวาดรูปมาให้ด้วย
อ่า ต่อไปข้อสองน่าจะง่ายนะ เดี๋ยวแม่จะป๊อปขึ้นมาให้บนหน้าจอเอง
ง่ายสุด
ส่วนเด็กๆดูตรงที่แม่นะคะก็คือ โอ้ง่ายมาก
โอ้ยยังลงไม่ทันเลย
ใช้อันใหญ่ก็ได้ ข้อที่สอง
แล้ว
number two is
Ring
is อะไรคะ อ่านด้วย
Rainbow Rainbow
rainbow ถูกไหม ถูกต้อง
เอ้ย
เย้
เร็วๆขอใช้หน่อย
เตรียมตัว ข้อสอบที่แม่ให้ดูกับที่แม่สอนเนี่ย บางทีภาพไม่ได้เหมือนกันเปียบนะ แต่ลูกต้องเข้าใจ เมื่อกี้แม่สอนแล้ว ข้อที่สาม อิสะ
โอ้รู้เลย
รู้เลยเหรอ อ่า รู้เลยนะ หนึ่ง สองสามโชว์
สองสาม Windy Windy
windy เอาถูกต้อ
มุกเดียวมึงแซงเลยมุกแซงแปลว่า
ง windy แปลว่าอะไร ลมแรง
เออลมแรงเออเมื่อกี้ขาน้องหรือเปล่า
อ่า ลมแรง ต่อไป number four number four อ้าวดู
เฮ้ยนี่มัน
number four number four
มึงไม่ตกแต่งแล้วอะคราวนี้
ไม่ต้องซ้ำโชว์แล้วอ่านด้วย
Raining
rainy ก็คือ
ฝนตก
ฝนตก ถูกต้อง ทำไมมันง่ายไปหรือเปล่าเนี่ย ทำไมตอบถูกกันหมดเลย
ยากไปไม่ยากไปอ่ะ
เดี๋ยวจับเวลาแม่นับหนึ่งถึงยี่สิบนะ ข้อที่ห้า number five
โอเคเออเออ
หนึ่ง สองหก
แล้ว
โอ้โห โอเค
เสร็จแล้ว
งั้นคือโชว์เลย อ่านว่า
Sunny
it's sunny ถูกต้อ
โอ้ย
ง
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยใจเย็นๆ เอาอย่างนี้ เดี๋ยวใครตอบก่อนมีคะแนนพิเศษให้อีกหนึ่งคะแนนนะ
ไม่เอา
หมายถึงโชว์เสร็จอะไม่เอาเหรอเอาครับไม่เอาเหรอ
ไม่เอา ไม่เอา
ข้อที่หก number six <laughs> มุกโชว์ก่อนเลยเหรอ
แม้แต่ว่าแต่ว่ามุก
เขียนดีๆ พี่เมฆตัววายพี่เมฆเขียนดีๆ ลูกอะโชว์ดีๆ โชว์ให้กล้องเห็นชัดๆเอาพี่เมฆแม่ยังไม่เอาเลยนะเมื่อกี้ เขียนใหม่เขียนใหม่พี่เมฆนี่
แต่มุกไม่มีตกแต่งเลย
เออไม่ต้องตกแต่งแม่ไม่ได้คะแนนตกแต่งไม่มีจ้ะ
ตกแต่งอะช้าไป
อ่ามีคะแนนความถูกต้องโชว์ดีๆ ถูกไหมคะคุณผู้ชม อ่านว่า
ถูก Snowy
อะไรนะ
Snowy
snowy ถูกต้อง
เสร็จแล้ว
ต่อไป number seven ยาก
ฮะ
ข้อนี้ยาก
เอ้า
มันไม่เหมือนเปียบกับในนั้นนะ อย่าลืมนะ
จ้า
มันคืออะไรเนาะอะไรเนาะ
โดนหลอก
number seven
โอ้ย
answer อ่านว่า
เอ้ย storm
stormy
ตามี
stormy พายุฝนฟ้าคะนองถูกต้อง
จบแล้ว
เย้ The last one
รู้เลย get ready
is มีแปดข้อนะคะ number eight
อย่ารีบเขียนเกินไป
ตัวเอง show your answer ชัดไหมเนี่ยมองเห็นไหม
ยังมีเวลามีมาวาดรูปกัน
อ่านว่า
Lightning in the thunder เอ้ย
เออ
Lightning โอ๊ย
lightning อ่ะโชว์ดีๆ lightning แสดงว่าแปดข้อทั้งสองคน
แล้ว
ถูกหมดเล
ถูกหมดเล
ย มันง่ายไปปะ
ย ง่ายไป
ง่ายไปเหรอ ก็ไม่เป็นไร ถูกหมด อ่าลาคุณผู้ชมไปก่อน วันนี้เก่งมากเลยค่ะ
เดี๋ยวนะ
เราเรียนเรื่อง the weather. What's the weather? ก็คือสภาพอากาศเป็นยังไงบ้าง ไหนทบทวนซิมีอะไรบ้าง Stormy, rainy, sunny, snowy
ไม่มีใครฟัง
นั่นน่ะสิ windy, cloudy, lightning, rainbow
เรนโบว์ ดูดิไม่มีใคร
เอามาปิดคลิปให้หน่อยจ้า
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย